สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนมะขามหวาน พร้อมให้ผลผลิตแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นมะขามหวานกำลังออกดอกเต็มต้นเลยนะครับ สวนมะขามหวานแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด เก้า ไร่กับอีก แปดสิบสามจุดเก้า ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีมะขามหวานประมาณ หนึ่งร้อย ต้น อายุ เจ็ดถึงแปด ปี มีทั้งหมด สอง สายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์สีชมพูและพันธุ์ขันตี พิกัดอยู่ที่ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคาขายไร่ละ หนึ่งแสน บาท ท่านใดที่สนใจ นัดชมพื้นที่จริงเข้าชมสวนมะขามหวานได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงนะครับ สวนมะขามหวานแปลงนี้มีรายได้ปีละประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทเลยนะครับ ถ้าหากบำรุงดูแลรักษาต้นดีๆ ฉีดพ่นฮอร์โมน ก็จะทำให้ต้นมะขามหวานสมบูรณ์ สวยงามทุกต้นนะครับ ก็จะทำให้ลูกดกมีรายได้เพิ่มขึ้น สวนมะขามหวานดูแลไม่ยากเลยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำก็ได้ รอให้ฝนตกลงมาเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับ ตำบลช้างตะลูด ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะเป็นแหล่งมะขามหวานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ สวนมะขามหวานแปลงนี้เป็นสวนมะขามหวานต้นสวยนะครับ ต้นงามสมบูรณ์ และเป็นแปลงที่ดินที่สวยด้วยนะครับ ด้านหน้ากว้าง เจ็ดสิบสาม เมตร ส่วนด้านหลังกว้าง แปดสิบแปด เมตรนะครับ และส่วนทางด้านข้างฝั่งทางซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ฝั่งทางซ้าย ความยาวลึกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ด้านข้างฝั่งทางขวายาวลึกอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ภูเขา มีวิวเขาสวยๆ ล้อมรอบบรรยากาศดี อากาศดีเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายเลยนะครับ แยกจากถนนลาดยางชนบทต่อด้วยถนนสาธารณะ หินลูกรังเข้ามาประมาณ แปดร้อย เมตร น้ำไฟก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ประมาณ แปดร้อย เมตร อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านตลาดนัด ส่วนร้านสะดวกซื้อเซเว่นบ้านกลาง สิบสอง กิโล สถานีไฟฟ้าย่อยบ้านกลาง เก้า กิโล ส่วนตลาดหล่มสัก สามสิบสอง กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ สามสิบเจ็ด กิโล และส่วนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อยู่ใกล้วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อ ห้าสิบเอ็ด กิโล จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ไปรษณีย์เขาค้อ ห้าสิบห้า กิโล ภูทับเบิก หกสิบเจ็ด กิโล ส่วนกรุงเทพมหานครเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด รีบเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ดเก้าศูนย์ สองหนึ่งสามสี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ